สวัสดีครับนะโมนะโมธนภัทรครับ
เ
เอ
กับบทบาทล่าสุดเลยใน Club Friday อะไรยังไงบ้างเอ่ย
อ่า Club Friday Love Bully รักให้ร้ายรับบทเป็นตุลครับผม ตุลจะเป็นคนที่ เก่งฉลาดครับแล้วก็มีความทะเยอทะยานที่อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูงครับ
ตรงกับเราบ้างไหมคะ
ตรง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 มากเลยแบบหล่อเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงไหนตรงไหนบ้าง อ่า
<laughs> มีผมก็จะมีความทะเยอทะยานเหมือนกันเลยครับแต่ว่าอยากสำเร็จในหน้าที่การงานอยาก อยากอยากมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความยากความง่ายยังไงบ้างกับสำหรับเรื่องนี้
อืม ความยาก ความยากคือในเรื่องตุลจะเป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้ แต่ผมจะแบบว่าไม่เจ้าชู้อย่างนี้ครับอื
ใครบอก
ม
ใครบอกว่าไม่เจ้าชู้
เราออกตัวเร็วนะ
มาเวลกับตัวเล็กบอกบอกทุกวันว่าพ่อเป็นคนดีพ่อเป็นคนดี
มันอ่ะถ้าแบบเราไม่เจ้าชู้อย่างเงี้ยมันต้องไปหา reference หรืออะไรจากไหนว่าเอ้ยเราต้องจินตนาการว่าตัวเองเจ้าชู้นะเวลาเล่น
ก็ ก่อนก่อนที่แบบว่าพอได้ได้รู้ว่าอ่าผมได้เป็นตุลนะผมก็ ไปเรียนเวิร์กช็อปครับให้ครูช่วยตีความบทตัวนี้ว่า บทตัวนี้มันเป็นยังไงพอรู้ว่าเอ้ยตุลเนี่ยมันแบบว่าความความร้ายความเร็วมาอยู่ ระดับประมาณระดับเก้าอะไรประมาณนั้นเลยก็เลยแบบหูตอนแรกไม่คิดว่าตุลมันจะแบบเป็นคนร้ายอะไรขนาดนี้ก็เลยเขาก็สอนว่าเราต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะต้องไปดูตัวละครตัวนี้นะว่า เออมันเป็นประมาณนี้เราจะได้พอเข้าใจบทบาทมันได้ครับ
มันร้ายแบบร้ายแบบตรงๆเลยไหมแบบแสดงออกเลยไหมว่าเราคือ
รู้เลยว่า
เออ
คนร้าย
ร้าย
เราเป็นคนร้าย
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ารู้รู้ว่ารู้ว่าร้ายตรงที่แบบว่า เสือผู้หญิง feel นั้นมากกว่าครับไม่ได้ร้ายแบบว่าไม่ไม่ได้อยากทำชั่วแบบ
มันยากเนาะ อืม
แต่แค่แบบว่าเราต้องการประสบความสำเร็จแต่เราก็ใช
ทะเยอทะยาน
อ๋อก็เลยแบบ
่ แต่เราโดนผู้หญิงหลอกง่ายเราแพ้ทางผู้หญิงในเรื่อง
อ่
ยังไงนะเสือ
<laughs>
า
มันดูไกลตัวไหมไกลตัว
ผู้หญิงแพ้ทางผู้หญิง
เออเป็นเสือผู้หญิงนี่ยังไงอะแพ้ทางผู้
ไปเลย
ก็ไกลก็ไกลตัวนึงแต่ว่าเราแบบเราหลงเราหลงคำพูดผู้หญิงง่ายไงเพราะ
หญิง
อ่า
เราแบบอยากประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้
สรุปเราไม่ได้เป็นเสือผู้หญิงหลอกเขาเราหลอก
เออเราเป็นผู้หญิงหลอกนะเราไม่ใช่เสือผู้หญิงเสือผู้หญิงต้องไปหลอกผู้หญิงเธอ
ใช่แล้วเรา ใช่เรา เราคิดว่าเราเป็นเสือไงแต่เขาแบบว่าเขาเขาเป็นสิงโต <laughs> ใช่
อ่าจริงๆเราเป็นแมวจริงๆเราเป็นแมว
เออเราเข้าใจว่าเราเป็นเสือแต่จริงๆแล้วเราเป็นแมวเหมียว่สิ
ใช่ ใช เมียว
อ่า
อ่า
ได้ทำอะไรคะนอกจากนั้นด้วยเราก็ถอดบ่อยเหลือเกินในเรื่อง
<laughs> ใช่อุ้ยผมตอนแรกผมก็ไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันต้องมีถอดเสื้อนะถ้าแบบถ้ารู้ว่าต้องถอดเสื้ออย่างเงี้ยผมก็จะแบบว่าฟิตหุ่นก่อนอ่ารับสิ
จะไม่รับอ๋อ
ก่อน
<laughs> มีซีรีส์ทั้งที
อันนี้คือเราไม่ได้ฟิตหรอเราก็ดูฟิตอยู่นะ
เอ
ก่อนเออ
อ
ด้วยด้วยด้วยความที่ว่าอ่าก่อนหน้านี้ผ่านเดือนสงกรานต์มา
อืมอ่าแล้วก็ปล่อยแล้วปล่อยตัว
อ่าพอดีเลยเราก็ ฮึบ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 เออสงกรานต์
อ่ะแสดงว่าที่ที่เราฟิตเนี่ยคือจริงๆตั้งใจโชว์ตอนสงกราน
จริงๆจริงๆไม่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 จำเป็นว่าต้องเป็นสงกรานต์ผมก็ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยแบบว่าอยากรักษาหุ่นให้มันดีตลอดก็เลยบังเอิญว่า วันแรกก็คือ ถอดเสื้อเลย love scene ก็แบบว่าอุ้ยตกใจไม่ได้เตรียมใจไปเลยแต่
แต่ดีที่เราฟิตอยู่แล้ว
ไม่ได้สนใจ
ใช่แต่ก็โชคดีที่แบบว่าฟิตไว้ก่อน
แต่ดูท่าทางหลอกง่ายจริงๆนะเนี่ย
ตามไม่ทัน
แต่คือถอดบ่อยอยู่นะเราแบบว่า ไอ้นี่ไหมตกใจไหมอุ๊ยทำไมถอดเยอะจังแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องโชว์เยอะขนาดนี้
<laughs> ก็
คุณพี่ช่วยถามดังๆหน่อยค่ะ
<laughs> ได้ได้ได้ยินได้ยินได้ยิน
เขินค่ะเขินเธอเขินในการพูดเรื่องแบบว่าให้น้องถอด
ก็เขิน
เรื่องนี้เรื่องนี้เออ
เสื้อ
ก็มีตอนแรกก็ ความตกใจมันหายไปมันตื่นเต้นมากกว่าที่แบบว่าอยู่หน้ากองอยู่กับพี่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นตื่นเต้นมากกว่าที่อยู่กับคนเยอะๆแล้วถอดเสื้อ เรากลัวแค่ จะเล่นไม่ได้อย่างเดียวไม่ไม่ได้กลัวเรื่องแบบว่าวิถอดเสื้ออีกแล้วถอดเสื้ออีกแล้วเพราะว่าไม่ได้มีความคิดเรื่องแบบอายเขินในการถอดเสื้ออะไรพวกนี้ครับ
ระหว่างถอดเสื้อกับบทอันไหนยากกว่ากัน ฟิตหุ่น
บ บท
บทยากกว่า
<laughs> ฟิตหุ่นรู้สึกว่าง่ายมาก
มันเป็นเรื่องถนัดของเรา
ใช่งานถนัดครับ
อะไรร่วมงานกับพี่ๆเป็นไงบ้างคะ
ร่วมงานกับพี่ๆแบบว่าไม่เก่งเลยครับพี่ๆเขาแบบว่า เป็นกันเองมากเลยครับ เวลาเข้าหน้าเซตอะไรอย่างนี้เขาก็ ชคอยช่วยต่อบทตลอดเลยครับเขาใจดีมากเลยไม่แบบว่า ต่อให้ได้เองแบบว่าเออเรามาต่อบทกันว่าเราอ่ะ ต้องส่งบทกันแบบไหนอะไรยังไงพี่ๆเขาใจดีมากเลยครับ
อะไรอย่าง love scene ล่ะนะ
love scene love scene ตอนแรกมันเป็นซีนที่ประมาณซีนที่สองครับที่แบบว่าเข้าครั้งแรกเลยก็ ถือว่าเป็นซีนยากสุดของผมสำหรับผมนะ love scene เป็นซีนที่ยากสุดเพราะว่า เริ่มมาปุ๊บก็ love scene เลยเพราะว่าไม่มี fitting workshop เลยครับก็เจอ
แล้วไม่ได้แบบเจอเขาครั้งแรกด้วย
ใช่ไม่รู้จักพี่เขาเลยพอมาเจอเจอครั้งแรกก็คือนั่งทานข้าวเช้าก็แทบไม่คุยกันเลยแล้วก็ไปคุยกันอีกทีคือตอนเข้าซีนพี่เขาก็แต่พี่เขาเก่งมากค่ะเขา มืออาชีพมากก็พี่เขาบอกอ่ะมากอดกันลายพฤติกรรมอะไรอย่างนี้จะได้ว่าก่อนเข้าซีนก็โอ้ยเก่งมากโชคดีที่แบบว่าพี่เขา
อ่า
ช่วยไว้เยอะมากก็เลยกลายเป็นว่า love scene ก็ ประสบความสำเร็จได้
กี่ take คะกี่ take
อืม ประมาณ มีเห็นว่ามีซีนจูบด้วยใช่ไหมครับซีนจูบสอง take แล้วก็มีซีนที่ อยู่บนเตียงก็ประมาณสามน่าจะสามได้ครับประมาณนี้ครับ
โอเค เลยเก่งมาก อ่ะ
อ่ะ
เอาอะไรต่อไหม
นี่
ถามด้วยเผื่อว่าอยากถามอะไรต่อ
อ๋อ
อืม
อ่า
แล้วเราแบบว่ารู้สึกว่ามันมีแบบส่วนไหนที่มันยากสำหรับเรามากเลยเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าโอ้โห
อืมน่าจะเป็นระยะเวลาในการถ่ายครับอาจจะแบบว่าเขาต้องรีบถ่ายให้ให้เสร็จไวๆด้วยก็อ่ะสำหรับผมอาจจะแบบว่าอุ๊ยมันบทมันจี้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 ระยะเวลาในการแบบว่า ทำการบ้านมันน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับใช่
อ่าเวลาทำการบ้านน้อยลงแล้วเราทำยังไงคะเรามีเคล็ดลับยังไง
เคล็ดลับคือแบบผมไม่มีเคล็ดเรียกว่าเคล็ดลับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ก็คือพยายามจำพยายามจำพยายามแบบจำให้แม่นที่สุดก่อนที่จะไปถึง
เก็ตเหรอ
วันถ่ายครับเพราะว่า ไม่อยากให้ตัวเองเป็นตัวถ่วงด้วยก็แบบพยายามจำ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  นี่นะครับ
แล้วเรามีวิธีบิวยังไงแบบว่าเเวลาเราแบบเฮ้ยอันเนี้ยจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเปลี่ยนเนี่ยเลยครับว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ยากของเราอะเวลามันผ่านเข้ามาในชีวิตอะมันอาจจะเป็นบททดสอบของ พระเจ้าหรือบททดสอบของใครบางคนที่แบบส่งมาให้เราเพื่อให้เราผ่านจุดนี้ไปได้เพื่อเราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรื่อยๆครับ
อ่า แสดงว่าพอผ่านไปได้เราต้องให้แบบรางวัลตัวเองไหม
โอ้โห <laughs> ให้รางวัลมากเลยครับตอนวันนั้นเป็นวันเกิดผมพอดีวันที่สองแล้ววันนั้นอะคิวผมอะทั้งวันเลยแบบตุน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 
เออ
ปกติทุกคนแบบวันเกิดแต่อยากถึงวันเกิดตัวเองแต่ <laughs> ไปไปวันเกิดที่อุ้ยอยากข้ามกระโดดวันที่หนึ่งแล้วไปวันที่สามเลยจัง <laughs> แบบว่าบทมันเยอะมากแล้ววันนั้นเป็นวันที่เครียดแบบ
ปีนี้ไม่เกิดได้ได้อย่างนี้เหรอ
ทีนี้ไม่เกิดก็ได้เกิดปีหน้าก็ได้ไม่เป็นไร ก็แบบว่า แต่พอข้ามไปได้ปุ๊บพอได้แบบทำสิ่งที่ยากมากๆพอผ่านไปได้ปุ๊บรู้สึกว่ามันยกภูเขาออกจากอกแบบจริงๆแบบยกออกจริงๆแบบ โล่งมากแบบแต่ละซีนที่ผ่านไปได้คือเริ่มสบายใจขึ้นสบายใจขึ้นสบายใจขึ้น มากๆครับ
ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ไหมการทำงานในวันเกิดอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
เป็นประสบการณ์ในวันเกิดแต่ก็มันก็สิ่งที่เราเครียดสิ่งที่เรารู้สึกว่ายากในวันนั้นมันก็มีสิ่งอะไรดีๆด้วยหลายๆอย่างครับ
มันเกิดใหม่อีกครั้ง
แต่เราก็ได้ฉลองไหมได้ฉลองวันเกิดใช่ไหม
เออ
ฉลองครับแบบว่าก็หลังจากในกองรุ่นพี่พี่ๆเขาก็เอาเค้กมาเป่าให้ใช่ครับแล้วก็กลับบ้านไปก็ มีพี่ๆพ่อแม่อะไรอย่างงี้เขาก็เอาเค้กมาให้ครับ
อืมเกิดใหม่อีกรอบ
เกิดใหม่อีกรอบเกิดแล้วเกิดอีก
อ่ะเอาทำงานเยอะๆในวันเกิดจะได้มีงานเข้ามาตลอดปีไง
ใช่เขาบอก
เอาไอ้สาธุ
สาธุ
มันเป็นคำปลอบใจ
เออ แล้วตอน feedback เป็นไงบ้างตอนนี้ on ไปแล้วปะ
เออจะ on ไปแล้วตั้งแต่ต้นปี
<laughs> ออนออนมาสองตอนแล้วครับใช่ครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็แบบว่า โอ้โหถอดเสื้อบ่อยเลยนะอะไรอย่างงี้
มีแต่คนแซวเรื่องนี้
คนก็แคปมีแต่
คนก็
เหรอ
คนแคปรูปเราทั้งนั้นเลยเต็มโซเชียล
ใช่แบบ ก็แบบบางคนก็บอกว่าโหหุ่นดีขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเราใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราจะดูตัวเล็ก
อืม
อ่า
อืม
ยังไงเราหน้า
ใช่
มีโดนเพื่อนเพื่อนเอา
อะไรนะ
นะ
เออ
มาแซวบ้างไหมคะ
มีครับพี่พี่เพื่อนๆแซว
หลังจากนั้นบทก็คือถอดเสื้อตลอด
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูตอนที่สามจะมีมีถอดเสื้ออีกไหม
เออ จะมีอันไหนที่อ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออแบบมันแบบว่าเออสมกับความตั้งใจเนาะอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมที่แบบ
<laughs> ก็
feedback
ชอบชอบอย่างหนึ่งคือที่แบบว่ามีพี่พี่ๆนักแสดงบางคนเขาชมว่าแบบว่า ตัวจริงอ่ะดูเด็กมากเลยแต่พออยู่ในกล้องอ่ะดูโตดูขึ้นกล้องกว่านี้ใช่
อืม
เพราะว่า ไอ้ character ส่วนตัวผมอาจจะเด็กมากแต่ character ตุลอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง
ใหญ่
ใช่ครับเพราะอยู่ในวัยทำงานด้วย
แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่เอ้ย <laughs> ยี่สิบสี่ครับ
อ๋อตกใจว่าเป็นความลับสวัสดิ์
ไม่
อ๋อยี่สิบสี่โอ้แต่ก็ดูเด็กจริงๆเออดูเด็กกว่า
ใช่ครับ
เออ
กว่าอายุด้วย
โอ้ยน่ารักมากเลย
อ่ะแต่ว่านอกจากคนแบบว่าชมหุ่นแล้วคนก็ เข้ามาวีนเราเรื่องแบบความร้ายความอะไร
อ๋อก็
เออโดนหยุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหยุ่มนะแบบทำไมไปทำ
เออ
พี่ไนท์ร้องไห้อะไรอย่างงี้เออ
กลัวไหมกลัวไหม
ว่าโดนหยุ่มไหม
เออ
ยังยังไม่กลัวยังแบบว่าไม่ค่อย
เพราะว่ามีหนักกว่านี้
เพราะว่ามันมีตอนตอนจบมันจะมีหนักกว่านี้รู้สึกว่าจะหนักมาก
อันนี้คืออันนี้คือเบาแล้วยังอยู่ในขั้นแบบเบาๆ
อันนี้คือเบาแล้ว
เอออันนี้เลเวล
อยู่
นี่ยัง
ไหนอันนี้ไลฟ์เลเวลไหน
เต็มสิบตอนนี้ยังไลน์เลยก็แบบประมาณแบบห้ากลางกลาง
จริงเหรอ
งั้นเราต้องเตรียมตัวไหมนะเตรียมตัวรับคำที่แบบเขาจะมาหยุ่มเรามาวีนเรามีโดนวีนฉ่ำแน่นอน
นี่นี่
เออ
เออ
ไม่แสดงว่าเราต้องเล่นดีนะถ้าโดนหยุมปากอ่ะ
ใช่ตอนตอนแรกก็ตอนแรกก่อนซีรีส์จะ on อ่ะผมก็กลัวว่าแบบว่าเฮ้ยเล่นไปแล้วจะเล่นแข่งแล้วคนดูแบบอาจจะไม่อินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ผู้กำกับก็บอกว่าถ้าคนอื่นอ่ะเขาอินกับเราได้ก็แสดงว่าเราอ่ะเล่นดีเล่นอยู่
ถ้าคนอื่นเขาด่าเราแสดงว่าเราเล่นดี
ใช่ใช่ถ้าเขาด่าถ้าเขาด่าใช่ครับ
อ่า
เป็นคำด่า happy
ใช่เป็นคำด่าที่ happy ยอมโดนด่า
เออแล้วถ้าเกิด
ยอมโดนด่าดีกว่า
ใช่
ไปถึงเลเวลสิบทำไงอ่ะอาจจะมีแบบทุลงทุเรียนตกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ <laughs> นั่นแหละผมเห็นเห็นเห็นคอมเมนต์ว่า
อาจจะเดินในที่สาธารณะไม่ได้แล้วนะนะ
ไม่ได้
โอ้
โม
เออ ต้องถอดเสื้อสู้หรือเปล่า
โอ้ตายทุเรียนเป็นเป็นรูหมดเลยเด้อ
ยังไงอ้อน
มันจะเป็นทุเรียนทั้งหลังเลย
อ้อนแฟนๆที่อิงฟ้าชาลอตไว้ไหมว่าใจดีกับผมหน่อยก็ได้นะ
เออใจดีกับผมหน่อยนะคะช่วยเบาๆกับผมนิด
ใจเออ
เออ
นึง
ช่วยเบาๆกับผมหน่อยนะครับอันนั้นคือตุนนะครับไม่ใช่นะโม
เออ
<laughs> อันคือ ตุน
เออตัวจริงผมเป็นแค่แมว
ตัวจุงตัวจุง ตัวจริงตัวจุง ตัวจริงตัวจริงผมเป็นแค่แมวนะ
อ่าไม่ใช่เสือ
อ่าไม่ใช่เสือ
แต่แบบเราเวลาเล่นกับพี่ๆเขาว่าเกรงไหมในความที่แบบพี่ๆเขาก็แบบเหมือนเป็นคู่จิ้นแล้วแบบมีแฟนคลับเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็ คือเขาก็ไม่เกรงใส่เราด้วยไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ได้แบบว่ามีความแบบเป็นกันเองเออใช่ครับเป็นกันเองแบบไม่ค่อยถือตัวแบบว่าเราคุยด้วยเราเราสงสัยอะไรเราถามเขาเลยเขาก็ตอบเขาก็สอนในประสบการณ์ที่เขาผ่านมาครับพี่ๆเขาเก่งมากเลยเขา
เขาเป็นกันเองมาก
มาผมไม่เคยเห็นพี่ๆเขาหลับในกองเลย
แต่เราล่ะ
จริงแต่เราหลับใช่แต่ผมหลับ <laughs> แล้วผมหลับ
แต่เราหลับเราไปถึงเราหลับเลย
เขาอาจจะรับพร้อมเราหรือเปล่า
อาจจะหลับตอนที่เราหลับก็ได้นะ
เออ
นั่นสิแต่พี่เขาหน้าไม่มีไม่ไม่น่ามีเวลาหลับนะพี่เขาถ่ายทั้งวันเลย
เออ เออยังไงคือเราเห็นความแบบว่าเป็นมืออาชีพเขาเลยอย่างนี้
ใช่แบบ
แล้วทำไมเราหลับอ่ะ
เราง่วง
เพราะว่าเราว่างไงเราอยู่
<laughs> ว่าเราว่ามันมีมันมีช่วงเวลาที่ผมพักใช
เพราะว่าเราต้องใช้พลังเยอะใช่ไหม
่ ใช่แบบแบบมันจะมีความ
save แบต
โกรธอะไรอย่างงี้
มีซีนไหนที่ยากๆที่น้ำโมยังแบบจำแบบว่าถึงวันนี้ได้ไหม
เอาแบบ spoil ไม่ spoil
เออ
เออ อุ๊ยมันมันอยู่ตอนสุดท้ายนะสิ
ตอนสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่
พูดไม่ได้เดี๋ยว spoil
มันจะมัน spoil อ่ะ
ไหนเล่าซิ
เดี๋ยวมัน spoil เดี๋ยวมัน spoil
มัน spoil อ่ะพูดไม่ได้
อะตอนที่ผ่านมาในสองตอน
ที่ถ้าตอนที่ผ่านมาก็มีซีนพี่ซีนที่บอกเลิก
อืม
ไนท์ก็แบบว่ามีความกังวลว่าเราจะทำให้ พี่อิงฟ้าร้องร้องไห้ได้ไหมเพราะว่ามันต้องส่งอารมณ์ไปให้เขาร้องไห้แต่กลายเป็นว่าพี่อิงฟ้าเขาเก่งมากเขาแบบว่าแทบไม่ต้องให้ผมส่งอารมณ์มากแค่ใช้คำพูดกระแทกเขานิดหน่อยเขาก็สามารถร้องไห้ได้แล้วแบบเขาขอเวลาแบบบอกว่าเออแป๊บนึงค่ะขอออกไปร้องไห้ประมาณประมาณผมยืนอยู่แป๊บเดียวประมาณสามสิบวิได้แป๊บนึงเขาก็เดินเข้ามาเขาน้ำตาน้ำตาเขาก็ไหลเป็นก้อนเลย
แสดงว่า emotional เขาดีมากเลยเนาะ
ใช่เขาเก่งมากสมาธิเขาดีมาก
แต่ว่าเราก็ไม่เราก็ไม่เก่งใช่ไหมถึงเขาจะแบบเก่งขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ด้วยความที่เขาเขา แต่ก็มีความเกรงกลัวว่าเกรงนิดนึงกลัวว่าแบบว่าจะทำให้แบบว่าเขาเสียเวลาใช่
แล้วเขินไหมเขาสวยขนาดนั้นเออต้องแบบเล่น
เออเขาสวยมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ไม่ถึงไม่เกินขนาดนั้น
ไม่ไม่เขินขนาดนั้น
ไม่เขินน้อย
ไม่เขินไม่เขินไม่เขินขนาดนั้น
<laughs> ใช่
ไม่เพราะเราแพ้ความสวยด้วยในเรื่อง
เพราะหลายคนเพราะว่าหลายคนอ่ะแบบเล่นกับพี่เขาแบบเออจะพูดแบบว่าเขินเพราะเขาสวยอะไรเงี้ย
เออ เขาสวย
ในงานสายตางานอะไรพวกเนี้ย
เอ อ
อืม
ผมอาจจะหลบสายตาอะไรอย่างงี้มั้งแล้วแบบว่าไม่ค่อยเขินหรอกเราก็
แล้วหลบเขาทำไมอ่ะกลัวเหรอกลัวแพ้ความสวยใช่ไหม
ใช่กลัวกลัวเขินเขาอะไรอย่างงี้
อาจจะเป็นด้วยด้วยซีนมันแบบว่าแตกต่างกันอะ
ใช่สิมันแต่แบบมันมีความแบบโกรธอะมันเลยไม่มีความเขินแบบเราเราบอกเลิกเขาอย่างเงี้ยเราก็แบบ มันไม่เขินด้วยแบบอ่ะด้วยด้วยอารมณ์ตอนนั้นเราแบบ
คือตอนนั้นมันต้องแบบ
ใช่ feel ตอนนั้นแบบ
โกรธมัน
เราโกรธอะเราเราอยากเลิกกับเขาอะเราไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยใช่
อ่ะแล้วจริงๆแล้วสเปคของเราเป็นยังไงชีวิตจริง
อืมสสเปคจริงๆของผมไม่ไม่มีตายตัวเลยครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่นิสัยความเก่งไปทางทางนิสัยมากกว่าใช่ชอบคนเก่งชอบคนอัธยาศัยดีอะไรอย่างงี้ครับ
ชอบคนเก่งชอบคน เก่งเก่งยังไงบ้างคะเก่งแนวไหน
ในการเอาตัวรอด ขยัน แล้ว
คุณจะพาเขาไปติดเกาะเหรอ
ใช่แบบเขาเขาจะได้ดูแลเราได้แบบเขาต่อยมวยได้อะไรอย่างนี้
เขาต้องปกป้องเราได้
ใช่เขาต้องปกป้องเรานะเขาเป็นต้องเป็นผู้หญิงที่มีเขาต้อง
เขาก็เอาตัวรอดได้
เอาตัวรอดแต่ว่าถ้าติดเกาะล้างเขาต้องพาเราไปรอด
เป็นผู้หญิงที่มีกล้าม อ่
เขาพา
ได้
าใช่
เขาต้องจุดไฟไม่เอาแบบว่า
เขาต้องเขาต้องจุดไฟด้วย
ไฟเอาหินมา
ไม้ได้กระหิน <laughs> ฟันฟัน
จะมีแฟนทั้งทีต้องมี Survivor แล้วล่ะโปรแกรมหนึ่ง
ใช่
คัดเลือกคัดเลือก
คันเรือคันเรือ
คัดเลือก อันนี้ ตอนนี้เราเปิดไอจีให้ลูกๆด้วย
ใช่ใช่เปิด ไอ จี ให้ลูกๆแล้วเป็น ไอ จี ชื่อ Marvel underscore ตะเล็กครับ
ตอนนี้ มีลูกแล้วเป็นคุณพ่อลูกสอง
เป็นคุณพ่อลูกสอง
ลูกหมาลูกแมว
ยังไงนะเนี่ย
ลูกแมวอืม
ลูกแมว
อ่าเชิญค่ะแม่แมวแล้วพ่อแมว
แม่แมวแล้วพ่อแมวเชิญ
อันนี้ต้องอัปเดตบ่อยๆไหมอะนะโม
กี่ กี่ขวบแล้วคะน้องแมวน้องแมวเรากี่ขวบแล้ว
น้องแมวตอนนี้มาเวลประมาณ ห้าปีเข้าปีที่หกแล้วครับ
เป็นพันธุ์ไหนเอ่ย
เป็นฮิมาลายันครับหน้าหน้าสีดำตัวสีครีมครับมาเวลแล้วก็ตัวเล็กจะเป็นสกอตติชขนยาวครับเป็นสีขาวแล้วก็มีดำน้ำตาลตัดครับ
ชื่ออะไรคะมาเวลกับกับ
ว่าแมว
มาเวล
ว่าแมว
มาเวลมาเวลกับ
แล้วก็อีกอีกอ่าน้องสกอตติชชื่ออะไรนะ
ตัวเล็กครับ
อ๋อชื่อตัวเล็กแสดงว่าตอนแรกนี่คือมาเวลนี่คือมาจากฮีโร่ต้องแบบว่า
ตัวเล็ก ใช่ถูกเลยครับตอนนั้นตอนนั้นผมชอบฮีโร่มาเวลมากๆก็เลยตั้งชื่อน้องว่ามาเวล
ก็เลยได้เป็นแมวตัวใหญ่ด้วย
ใช่ตัวเบลเลอร์เลยซนมาก
อ่ะ แสดงว่าแฟนๆ request ให้เราเปิดมาเราก็เพิ่งเปิดเลยเหรอจริงๆเลี้ยงน้องมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยเปิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เหมือนไม่รู้ผมไปใส่เดือนเกิดผิดแล้วมันก็ไอจีก็โดนปิดไปเลยก็เลยผมก็ต้องเปิดไอจีใหม่ ใช่
อัปเดตบ่อยๆไหมคะตอนนี้เพิ่งมีไม่กี่รูปเองลูก
ใช่เดี๋ยวต้องอัปเดตน้องๆบ่อยๆแล้วถ้ามีแฟนคลับตามน้องๆบ่อยๆก็จะอัปเดตทุกวันเลย
พูดได้ไหมแมวแมวเราพูดได้ไหมเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้แมวพูดได้หมดเลยนะ
ๆแมวพูดได้
แบบว่าแบบว่าแล้วแบบว่าหมายถึงว่าเราคุยด้วยแล้วมันตอบกลับอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็แมวพูดว่าเป็นพ่อเป็นคนดีไง
ไม่ส่วนใหญ่แมวที่เขาเปิดโซเชียลของตัวเองส่วนใหญ่เขาพูดได้หมดเลยนะ Gmail ที่เขาพูดได้หมดเลยนะเออเราพูดได้ไหม
อ๋อ ยังเอ้ยพูดได้พูดได้เพราะว่า
ก็ขนาดบอกแบบพูดแล้ว
ลูกบอกว่าพ่อเป็นคนดี
เออ อันนี้คือเป็นประโยคแรกที่ชมใช่ไหมที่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 ลูกพูดด้วย
ใช่ ใช่
มีโอกาสที่แมวจะงอกมากกว่ามาเวลกับตัวเล็กไหมคะ
<laughs> วี ตอนนี้น่าจะยังไม่มีโอกาสเพราะว่ารู้สึกว่าเลี้ยง เริ่มไม่ไหวเพราะว่าขนขนน้องยาวมากแล้วแบบว่าเหมือนเราอยู่กับขนน้องเยอะแล้วกับฝุ่นอะไรเงี้ยบางทีก็แบบว่าภูมิแพ้ใช่ผมเพิ่งมารู้ตัวว่า
มันก็จะเป็นภูมิแพ้
ตัวเองเป็นภูมิแพ้ตอนเลี้ยงน้องมาแบบตอนน้องแบบตัวใหญ่แล้ว
อ่า
แรกๆยังไม่ค่อยหลังๆมะ
อันนี้น้องนอนกับเราไหม
แรกๆนอนหลังๆเริ่มแบบว่าปิดประตูให้น้องอยู่ข้างนอกเวลาเรานอนเนี่ยรู้สึกว่านอนกับน้องแล้วพอขนน้องแบบอยู่บนเตียงแล้วเหมือนไม่รู้ว่าสิวขึ้นเพราะว่า
อ่า
ขนฝุ่นหลายๆอย่างด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ละ สิวขึ้นเพราะคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องแล้วไม่ใช่
ตายละ
ไม่ใช่น้องแต่ก็ไม่
น้อง
ไม่ใช่
แน่
ไม่ใช่น้อง
น้อง
เราห้ามโทษน้องเนาะ
อย่าไปโทษน้องอย่าไป
กี่ขวบแล้วคะกี่ขวบแล้ว
เนาะ มาเวลมาเวลประมาณหกปีได้แล้วครับ โตอยู่ครับเลี้ยงตั้งแต่อยู่มหาลัยครับแล้วก็ตัวเล็กก็ตามพี่มาประมาณสี่ครับสี่ปีตัวเล็กสี่ปีครับ
อ่า อ่า
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องมากเวลาขอขนม ขอขนมรู้เรื่องที่สุดเลยครับ
ขอขนม
ใช่
เราเลี้ยงแมวแล้วเราเหมือนแมวปะเราคิดว่าเราเหมือนแมว
อ่ะเราเป็น type ไหน type ลูกแมว
อืมไหน
type ลูกหมา
ลูกแมว
อืม
อย่างอะอย่างสเปคกลับกลับไปเรื่องสเปคอย่างเงี้ยผมว่าจะเป็นคนที่อ้อนแฟนมากกว่าใช่ ชอบอ้อนแฟนมากกว่าโดนอ้อน
นี่ไงเขาถึงอยากได้อยากได้อ่าอะไรนะสเปคแฟนต้องสู้ต้องแบบว่า
แฟนก็คือจะต้องเป็นผู้นำเราอยู่
จะมีความดุหน่อยแฟนจะมีความดุกว่าอะไรเงี้ยครับ
งั้นก็แมวต้องเป็นไทยหมา แล้วเราเป็นไทยแมว
แฟนเป็นไทป์หมา
ใช่อ่าใช่
ขี้อ้อนนะ
ใช่ก็จะกัดกัน
หมาโกลเด้น
หมาโกลเด้นนะผู้ชายไทยโกลเด้นอ่ะ
<laughs> มา โอ
ไทโกล้เด้น
มันจะเป็นแบบขี้อ้อนอ่ะ
รับสมัครแฟนไทโกลเด้นครับ
อืมใช่
เออ
อ๋ออ๋อโกลเด้นจะขี้อ้อนใช่ไหม
ใช
ใช่
คนนี้ก็ใจดีอยู่แล้วนะ อ่าฮะอ่ะ
อืม
ฟังฟัง
เป้าหมายเป้าหมายของเราหน่อยสิเออ
เป้าหมายเลยครับ
ใช่ของปีเนี้ยค่ะเห็นว่าแบบว่าเอ้ยเราได้แบบโอกาสเล่นซีรีส์เนาะว่าเป็นซีรีส์ดังด้วยอะไรเงี้ยได้เล่นกับแบบว่าทางเอ่อพี่ๆที่เขาดังด้วย
อืม เป้าหมายก็
เป็นว่า บ้าง
อืม
ขายเลยก็ได้
อยาก อ่าอยากตอนนี้ตอนนี้ plan ไว้ว่าอยากขายเสื้อผ้าครับผมเป็นเสื้อผ้าฮาวายครับ
อ่า
ทำทำขายเอง
ด้วยความชอบส่วนตัวด้วย
ใช่ครับก็ชอบชอบแบบเสื้อฮาวายอย่างนี้ด้วยแล้วก็พอดีที่บ้านก็ ทำเกี่ยวกับพวกผ้าตัดผ้าอะไรพวกนี้ด้วยก็เลยอยากทำทำเสื้อออกมาขายเป็นเสื้อฮาวายเป็นลายๆที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
ตอนนี้ยังเป็นเป็นรูปในหัวอยู่
แต่ยังไม่เป็นร่าง
<laughs> ยังไม่เป็นร่าง
เป็นรูปในหัว
แล้วในส่วนเป้าหมายในวงการล่ะคะ
ถ้าเป้าหมายในวงการก็ ก็มี มีความคิดที่อยากจะเล่นซีรีส์วายอยู่ครับ
อ่า
อยาก อยากเป็นพระเอกไม่ก็นายเอกสักเรื่องดูอยากลองดูว่า
เราคิดว่าเราเหมาะกับบทนายเอกหรือว่าพระเอกมากกว่ากัน
โอ้ อยู่อยู่ที่เนื้อเรื่องด้วยอะแต่ก็แต่ถ้าไทยเนี้ยไทยเนี้ยผมว่าผู้กำกับหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นนายเอกเหมาะเหมาะนายเหมาะกับนายเอกมากกว่า
เป็นใครถ้าแมวเป็นนายเอก ด้วยลุคที่ออนด้วยอะไรแบบ
ใช่ครับ
มันมีเรื่องไหนที่จุดประกายเราปะ
ไม่เพราะว่าน้องไม่ได้ถอดเสื้อเดี๋ยวถอดเสื้ออาจจะเป็นพระเอกแทนนายเอกไง
อ๋อ เดี๋ยวนี้สลับกันก็ได้นะเรื่อง
ใช่ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็ได้
ใช่
อ่ะถ้างั้นเรามีแบบพูดได้ไหมแบบไอดอลทางฝั่งแบบเอ่อพระเอกนางเอกวายที่เราแบบชอบหรือว่าได้
อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ดูไหมอะไรเงี้ยเออ inspiration
โอ้ยผมดูน้อยด้วยถ้าครับผมดูแค่ขั้นกูเรื่องเดียวอย่างอย่างน้อยผมก็ชอบชอบ
อ่า
สองคนเนี้ยยังไงผมก็ได้หมดเลย character ของสองคนเนี้ยผมชอบหมดเลยใช่ครับ
อืม
พี่ไบร์ทพี่วิน
เขาน่าจะอายุน้อยกว่า
บ้า
ไม่ไม่เขาอยู่เยอะกว่าเขาอยู่เยอะกว่า
เขาน่าจะประมาณปีปีสองปี
เยอะกว่าเยอะกว่าน้องยี่สิบสี่
ยี่สิบ
น้องยี่สิบสี่เขาเยอะกว่าเขาเยอะกว่า
อ๋อน้องยี่ห้า
ใช่น่าจะเป็นพี่
อ่ะ
โอเคฝากไหม
ฝาก
งั้นฝากเนื้อฝากตัว
ให้แฟนๆติดตามรวมถึงในอนาคตที่เราจะ
ฝากเนื้อฝากตัว
ทำเอ่อแบรนด์เสื้อผ้าด้วย
ได้ครับ ฝากติดตาม Instagram ที ที เอช เอ็น เอ พี เอ ที underscore ครับ แล้วก็ TikTok นะโมเจ้าแมวหน้าดำครับ แล้วก็มี Instagram ของน้องแมวนะครับ ชื่อ Marvel underscore ตัวเล็กครับ ฝากติดตามด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
บ๊ายบายไปก่อน บ๊ายบายก็ ถ่ายรูปเลยนะคะมองกล้องเลยน่ารักแมวเหมียวหนึ่งสองสามขอให้แมวเหมียวหนึ่งสอง